กราบสวัสดีครับ กลับพบกันอีกแล้วเหมือนเดิมนี่วันนี้กันอยู่ในเกม Fortune Tiger แน่ทุนมาที่ สองหมื่น บาทครับผมเลือกเบ็ดกันไปก่อนเลยมาถึงเนี่ย นะฮะดูให้มันพอดีเหมาะสมกับอันนี้นะครับ จัดไปที่เบลสี่ร้อยไปเลยที่สามสิบหมุนครับผม เอ้ย เสือจะโดดไหมไม่รู้ต้องมาดูกันเฮ้ยโอ้โหเปิดมาก็มาแล้ว
Nice.
วายมาฮะ
Nice.
เฮ้ยเปิดสวย เอาอีกแล้วมันจะเอาอีกแล้ว มันจะเอาอีกแล้ว
Yeah.
ใจเย็นวัยรุ่น เฮ้ยโดดแล้ว มามาโอ้โหคูณสิบครับผมเนี่ย มันจะได้เยอะตอนที่เสือโยนซองนะโยนซองแดงนะเฮ้ยมันคือโบนัสครับ คูณสิบเข้ามาได้เท่าไหร่เนี่ยวัยรุ่น หมื่นสองโอ้โหสุดจัดครับผม ไปต่อครับไปต่อ ยังต้องไปต่อนะครับกำไรต้องหนึ่งเท่าของทุนนะถึงจะลุกได้นี่
Nice.
Nice เฮ้ยพูดพร้อมกันเลยอ่ะเสือว่าไงอ่ะวัยรุ่น
Nice.
ตัวแพงลงมาหน่อยตัวแพงลงมาหน่อยขอไหว้แบบว่า เต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มอ่ะเฮ้ย
Yeah.
เฮ้ยเอาอีกแล้ววะโอ้โหนึกว่าจะโปรยฮะ นึกว่าเอาแล้วเอาอีกมันจะเกินไป
Nice.
มา สองพันสองครับ โปรยแล้วโปรยแล้ว คูณสิบสุดยอดมาโอ้โหตัวแพงทุกคนตัวแพงแม่งลงตัวแพงลงครับ ตัวแพงลง ขอแบบหกแถวอ่ะ โอ้โหนึกว่าจัดเต็ม โอ้โหแปดพันบาทฮะ ไปต่อครับสามหมื่นเก้าแล้วตอนนี้ทุนมาที่สองหมื่นนะครับตอนนี้กำไรมาเกือบสองเกือบเกือบหนึ่งเท่าตัวแล้ว
Nice.
เฮ้ย
Yay!
เฮ้ย โอ้โห ขนลุกเลยฮะโอ้ย เกินไปรางวัลเมกะครับไหลไปไหลไปอย่าไปหยุดอย่าไปหยุด อย่าไปหยุดนะไปต่อ super mega ครับผมสวยงาม โอ้โหห้าหมื่นแปดสี่ร้อย โอ้โหหายใจไม่ทั่วท้องอีกแล้วเสือพี่เสือพี่เสือพาผมหายใจไม่ทั่วท้องอีกแล้ว มาแบบนี้ก็จบไวแล้วนะลุกไวฮะ ไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะ
Yeah.
นี่ โอ้โห สูตรเดิมครับสามสิบหมุน ทุนสองหมื่น แตกเกือบแสนเฮ้ยสุดยอด จะไปฮะ โอ้โห สุดจัดนะเห็นมันโดดนี่แบบว่าขนลุกเลยนะวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกันไปด้วยนะฮะ เออเดี๋ยวดู bet มัน bet ได้เท่าไหร่จะไปต่อได้ไงผมว่าพอกันแค่นี้ดีกว่า โอ้โหสุดจัดไปแล้ว bet สี่ร้อย โอ้ แล้วกลับลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้ากราบสวัสดีครับ